ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคเทศบาลเมืองมหาสารคามค่ะร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอเมืองมหาสารคามลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบการเพื่อรองรับการติดตามจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 จังหวัดขอนแก่นค่ะ นายสายัน พิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามค่ะได้มอบหมายให้นายโกภัสสมสารองปลัดเทศบาลพร้อมด้วยนางณัฐยายมไทยสงฆ์ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและก็เจ้าหน้าที่ศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองบุรพานะคะลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบการในเขตรับผิดชอบเพื่อประเมินตามมาตรการป้องกันควบคุมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 สำหรับกิจการที่ได้รับการผ่อนปรนตามมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 เพื่อให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการอีกทั้งเตรียมความพร้อมสถานประกอบการในการรับการนิเทศติดตามจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 ขอนแก่นด้วยโดยการลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบการในครั้งนี้ค่ะก็เพื่อให้ความรู้และก็แนะนำการเตรียมความพร้อมของสถานประกอบการรวมทั้งการรับการนิเทศติดตามซึ่งจะเข้าตรวจประเมินสถานประกอบการประกอบไปด้วยร้านสะดวกซื้อบิ๊กซีมินิสาขาตรงข้ามตลาดโต้รุ่งเทศบาลร้านเสริมสวยอรุณรัตน์ตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคามโลตัสสาขาเสริมไทยพลาซ่าร้านจานเงินร้านดูแลสัตว์กิ่งแก้วร้านดูแลสัตว์ชายาห้างสรรพสินค้าเสริมไทยพลาซ่าสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติสำหรับประเด็นหลักของการตรวจประเมินนะคะก็คือการสมัครเข้าร่วมโครงการไทยชนะการประเมินตามหลักไทย Stop COVID โดยองค์ประกอบหลักตามมาตรฐานความปลอดภัยป้องกันโควิด -19 ที่สำคัญซึ่งก็ได้แก่ผู้ประกอบการและลูกจ้างมีความรู้เรื่องโควิด -19 ทางเข้าออกสถานประกอบการมีระบบตรวจวัดอุณหภูมิทะเบียนผู้ใช้บริการกรณีมีอาการผิดปกติไข้ไออุณหภูมิสูง 37.5 องศาก็แนะนำและส่งต่อโรงพยาบาลหรืองดให้บริการนะคะมีเจลแอลกอฮอล์หรือที่ล้างมือสำหรับบริการผู้ประกอบการผู้ให้บริการสวมใส่แมสและมีแมสสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้สวมใส่ซึ่งมาใช้บริการการสวมใส่เฟสชิลด์ของผู้ให้บริการร้านเสริมสวยตัดผมใช้ผ้าคลุม1ผืนต่อลูกค้า1คนการจัดระบบ Social Distancing มีป้ายแจ้งเตือนการป้องกันโควิด -19 เห็นชัดเจนมีระบบการคัดแยกขยะที่ถูกต้องการทำความสะอาดพื้นผนังโต๊ะเก้าอี้มือจับลูกบิดประตูด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทั้งก่อนและหลังการให้บริการทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางการป้องกันและลดการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ควบคุมยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างต่อเนื่องและเคร่งครัดของสถานประกอบกิจการต่อไปค่ะ